อยู่กับทีม MetalBridges ครับ ผมเว็บมาสเตอร์น็อตใน Pokemon Legends Aseus น่าจะเป็นตอนจบแล้วนะครับ อ่ะอันนี้คือทีมที่ดีที่สุดในตอนนี้ เราโปเกมอนระดับตำนานรวมถึงตัวนี้ด้วย บัคฟูนไทโฟชั่น ตัวเริ่มต้น ตอนนี้เก่งมาก อ่ะมา กลับเข้าสู่โปเกมอน มาให้หมด เซตเนี่ยน่าจะเก่งที่สุดในตอนนี้แล้วนะ มา เรามีนัดกับโวโลครับ มาไขปริศนาสุดท้าย จุดเริ่มต้นของโลก คืออะไรกันแน่ เทพเจ้าอาเซอุสมีอยู่จริงไหม อ่ะ ทางนี้ นอตโต ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นอนุสรณ์สถานของเดียก้ากับพอเคีย มันก็แตกหักไปตามกาลเวลานะ นายรู้อะไรไหม ไม่รู้ดิ เอาล่ะ นายน่ะคือคนที่เก่งกาจที่สุดในดินแดนนี้นะ ผู้ที่สามารถควบคุมเดียก้ากับพอเกียได้นี่นา รูปปั้นตรงนี้น่าจะต้องเป็นโปเกมอนที่อยู่ในระดับเดียวกับเดียก้าและพอเกีย ที่ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว สุดยอดโปเกมอนกิราติน่า ด้วยความดุร้ายของมันเลยถูกเนรเทศออกไปจากโลกนี้ แล้วมันก็กำลังรอเวลาที่จะแยกเขี้ยวเพื่อขย่ำใส่อาเซอุสยังไงล่ะ ตอนนี้ลองบอกฉันสิว่ากิราติน่าผู้ที่ต้องการจัดการกับอาเซอุสมันจะปรากฏตัวขึ้นมาที่ไหนอย่างนั้นเหรอ ก็คงเป็นภูเขาโคโรเนตนี่แหละมั้ง ใช่แล้วสถานที่ที่ใกล้กับสวรรค์มากที่สุดบนดินแดนที่ซุยแห่งนี้ ที่ที่รอยแยกเวลาอวกาศเปิดขึ้นไง <laughs> สัมผัสได้เลยว่าเราใกล้จะเปิดเผยความลับของโลกนี้ได้แล้ว โคตรตื่นเต้นเลย ปากซีดตัวสั่นไปหมดแล้ว นายอาจจะเห็นว่าฉันยังหนุ่มแน่น แต่ก็ผ่านเรื่องราวเจ็บปวดมามากมายแล้วนะ ฉันทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็สงสัยว่าทำไมชีวิตต้องแย่แบบนี้ แน่นอนว่าทุกคนก็คงเจ็บปวดเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้ฉันถึงทุ่มเทให้กับการสอดแสวงหาคำตอบยังไงล่ะ และความอยากรู้อยากเห็นก็มากขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับสิ่งลึกลับที่ต้องค้นหา ตำนานและประวัติศาสตร์เก่าแก่ นายก็คงเห็นความหลงไหลในสิ่งลึกลับของฉันแล้ว ฉันต้องตามหามันเพื่อที่จะเป็นความรู้ ไม่แน่ว่าอาจจะได้สร้างโลกใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ ตอนนี้เราสามารถตามหาตำนานได้แล้ว โลกอีกฟากหนึ่งและผู้สร้าง และหนูน้อยที่ถูกเนรเทศ เท่านี้เราก็จะได้เข้าใจธรรมชาติที่ท่านชินโอสร้างสักทีนะ ไม่อยากจะเห็นมันด้วยตาตัวเองอย่างนั้นเหรอ งั้นพวกเราก็ไปที่วิหารชินโอกันเถอะ บนยอดเขาโคโรเน็ตไงล่ะ เดียก้ากับปอเกียก็ปรากฏออกมาจากรอยแยกที่อยู่บนนั้นนี่นะ เพลทนั่นน่าจะสามารถเรียกอะไรออกมาจากตรงนั้นได้อะนะ เข้าใจแล้ว อ่ะ กลับไปที่จุดเดิมครับ เป็นสถานที่สำคัญเลยนะ วิหารชินโอที่อยู่บนยอดเขาเนี่ย อ่ะ ไปกันเลย ดูเหมือนโปเกมอนระดับสูงจะไม่ได้มีแค่เดียก้ากับปอเกียนะครับ มีเจ้ากิราติน่าอีกตัวนะ เป็นตัวที่ดุร้ายมากครับ คำตอบของการสร้างโลกอยู่ตรงหน้านี้แล้ว ไปกันเลย ขึ้นมาที่วิหารชินโอแล้วครับ ข้างหน้านี่แหละ อ่ะ โวโลมารออยู่แล้ว ไหนดูซิบทสุดท้ายจะเป็นยังไง สภาพของวิหารที่แตกหักเสียหายจนเหลือแต่เสาเหมือนกับหอกแหลมคม ที่ทิ่มแทงไปยังสวงสวรรค์ มันทำให้นึกถึงกิราติน่าเลยนะ อืมคงทำให้นายลำบากใจสินะ ต้องขออภัยด้วยนะที่ฉันทำตัวแปลกๆมาตลอด มันก็คงถึงเวลาแล้วล่ะที่จะเปิดเผยให้นายรู้นะว่าฉันเป็นใคร ตั้งแต่ที่รู้ว่าอาเซอุสมีอยู่จริงฉันก็มีคำถามหนึ่งติดค้างอยู่ในใจ มันคอยรบกวนความคิดฉันมาตลอด ฉันจะเข้าใจตัวเองได้ยังไง ฉันพยายามหาคำตอบให้กับคำถามนั่นเกี่ยวกับเรื่องของกิราติน่าและได้เปิดรอยแยกเวลาอวกาศ เพื่อให้กิราติน่าได้เผชิญหน้ากับอาเซอุส ฉันจึงให้นายช่วยรวบรวมเศษซากของโบราณสถานที่เหมือนกับภาพบนฝาผนังนั่นไงล่ะ เพลททั้งสิบแปดชิ้นที่เป็นชิ้นส่วนของเหล่าเทพ นายมีมาทั้งหมดสิบเจ็ดชิ้นแล้วและชิ้นสุดท้าย ก็อยู่นี่ยังไงล่ะ ส่งเพลทของเจ้ามาซะดีๆฉันจะเป็นคนเก็บรวบรวมมันทั้งหมดเอง ความต้องการของฉันที่จะได้พบกับอาเซอุสไม่สามารถหยุดยั้งได้แล้วล่ะ ฉันจะต้องรู้ให้ได้ ฉันจะต้องไปเจอมัน ถ้าฉันได้พบกับอาเซอุสแล้วก็จะได้มีพลังที่จะสามารถ สร้างโลกใบใหม่ที่ดีกว่าเดิม และถ้าฉันสร้างโลกใหม่แล้วก็จะทำให้ภูมิภาคฮิซุยแห่งนี้กลับคืนสู่ความว่างเปล่า เจ้าและทุกๆคนที่รู้จักรวมถึงโปเกมอนทุกตัวจะต้องหายไปเหมือนไม่เคยมีมาก่อน แต่ถ้าเจ้าไม่อยากให้มันหายไปแล้วก็มาสู้กับฉันสิ เจ้าไม่มีทางเลือกแล้วล่ะถ้าไม่ยอมสู้กับฉันก็จะใช้กำลังแย่งเพลทมาจากเจ้าเอง โวโลต้องการท้าสู้กับคุณ เอากลายเป็นอย่างนี้ไปได้ไงเนี่ย โดนมันหลอกมาตลอดเหรอ นึกว่าเป็นเพื่อนกัน งั้นก็มา เฮ้ย ไอตัวที่มันใช้นี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ตัวลึกลับสินะ จัดไป นี่ทีเดียวตายเป็นไงล่ะ นี่คือโปเกมอนระดับตำนานนะ โอ้ย เอาอะไรมาสู้ โอ้โหแพ้ทาง โอ้โหดูดิขี้โกง ซ้ำสองที เปลี่ยนตัวด่วน ก็ต้องเจอกับนี่แล้วกัน พาวเกียร์ นี่ มา เจอกับท่าน้ำ ไฟแพ้น้ำ เป็นไงล่ะทีเดียวตาย โหตัวนี้ตัวเก่าเราเลิกใช้แล้ว มันก็เก่งอยู่นะ เร่งพลังครับ มางั้นเดี๋ยวฮิวก่อน เกรซิเลียนี่ตัวเก่งนะ น่าจะพึ่งพาได้ครับ มาเข้ามา โอ้โหแรงใช้ได้เลยว่ะ ต้องเปลี่ยนแล้วครับ เจอกับนี่ไหม ไม่ดีกว่าเอานี่ไป มาตัวไฟสุดเจ๋งของเราเป็นลาวา ไม่สะเทือน รับการโจมตีของฉันไป เอานี่ไป ท่าเหล็ก โจมตี โหไม่เข้าเท่าไหร่คิติข้อเนี่ย จัดไปสตองสไตล์ นี่ไงล่ะเรียบร้อย เก็บไปสามครับเหลืออีกสาม โหลูคาริโอตัวนี้โหด มันแพ้ทาง อย่า สามเลยเหรอ ตายดิ เอามาของเราเพิ่งตายไปหนึ่งครับ ส่งเดียวก้าไป ลูคาริโอ แพ้ท่าดิน ทีเดียวตาย จับทางได้หมดแล้วโปเกมอนพวกนี้ โอ้ยตัวนี้เฮ้ย ไม่เคยสู้นะ โอ้ท่าดินครับ มางั้นเจอกับมังกร จัดไป นี่ล่ะ ตัวสุดท้าย โถ่เอ้ย คิติข้อแต่เบาวิว เบิร์ดมาโหเกือบตายเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวยืนออกมาก่อน เอานี่ อึดถึกทน เลกิกิกัส มาโจมตีมา รับได้สบาย จังหวะนี้ ฮิวก่อนแล้วกันนะ นี่ครับตัวสำคัญ โอเคฮิวไปหนึ่ง ตีมาตีมายังได้อยู่ รับ damage ไปก่อนนะ ฮิวอีกตัวก่อน ออกเกียร์ โอเค เฮ้ยหูตายเลยเหรอ เอาจนตายเลยนะ อ่ะหมดหน้าที่แล้วครับ ฟื้นพลังมาแล้ว เจอนี่ไหม ไม่ดีกว่านะ เอานี่ดีกว่ายังไม่ได้ออก ไทโฟลชั่นบาร์ฟูน เจอไฟ พืชก็ต้องแพ้ไฟ จัดไป เรียบร้อยทีเดียวตาย ไม่เท่าไหร่นะโบโล <laughs> ร้ายกาจไม่เบานี่นะ level up ครับ เอาไรกันเนี่ย ฉันอุตส่าห์ทุ่มเทเพื่ออาเซอุสบูชามันในฐานะผู้สร้างโลก เสียเวลาไล่ตามตำนานมาขนาดนี้แล้ว เจ้าคือคนนอกที่ออกมาจากรอยแยกเวลาอวกาศ ไม่ มันยังไม่จบหรอกนะ ไม่รู้สึกเหรอความเสียวสันหลังนี้ กิราติน่าอัดมันให้ขี้แตกไปเลย โอ้โห นี่คือกิราติน่าเหรอเนี่ย ความโหดระดับเดียวกับเดียก้ากับปอเกียครับ มา บอสตัวจริง เจอกัน เบซิเลีย โอ้โหมาใส่เลยเหรอ โอ้โหแรง หายตัวได้ด้วยครับ เลือดลดไม่เป็นไรเรามีท่านี้ ฮิวเลือด พร้อมหายตัว อือหือโดนว่ะ มา โจมตีเลยแล้วกัน สองสไตล์ไป ไม่เป็นผล โอ้โคตรแรง มางั้นก็เจอบัคฟูล ไฟโฟลชั่น จัดไปท่าผี โจมตี อือหือคิติคอลนะ แต่ไม่เข้าครับ ซ้ำอีกทีด้วยสตองสไตล์ ยิง อือหือได้อยู่เกือบตาย เฮ้ย โอ้แพ้ทาง ติดไฟครับ ซ้ำมาอีก โอ้โห ไม่รอด แต่มันติดไฟ ตายไปด้วยกันเลย ฮะ โอ้โห อีโว ร่างที่แท้จริงครับ มา เรายังเหลืออีกสอง เดี๋ยวก้าไปก่อน ระดับเดียวกันแหละ เจอท่ามังกร ไม่เป็นผล มันมาแล้ว โอ้โห แรง ต้องได้ดิ โจมตีไป นี่ไงล่ะ เกือบตาย มันมา อือจะตายแล้ว เบิ้ลมาอีก โอ้โห โหดร้ายว่ะ แต่เรายังมีอีกตัว พาวเกียร์ ท่ามังกรเหมือนกัน จัดไป นี่ไงล่ะ จบไหม มีอีกหรือเปล่า สงบลงแล้วครับ หนีจากมนุษย์กระจอกนี่ อุตส่าห์พามาเพื่อจัดการอาเซอุส ฉันอุตส่าห์ให้เจ้าได้เปิดรอยแยกเวลาอวกาศ เพื่อเจอกับเทพอวกาศและเทพของเวลาแท้ๆ เป็นแบบนี้ได้ไง ท่านชินโอบอกข้ามา เลือดของชาวชินโอดั้งเดิมที่อยู่ในตัวข้า ทำไมถึงขัดขวางข้าล่ะ หรือจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องสร้างโลกนี้ใหม่ ฉันอยู่กับปัญหานี้ไม่ได้ มันช่างเจ็บปวด ตอบฉันมาสิ น็อตโต เจ้าเชื่อมั่นในผู้คนอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ อย่างนั้นสินะ ความฝันของเจ้าคงไม่เหมือนกับฉัน ฉันควบคุมโปเกมอน แต่เจ้าอยู่ร่วมกับพวกมัน สุดท้ายฉันก็โดดเดี่ยว เจ้าต่อสู้กับโปเกมอน นั่นเป็นความฝันสินะ งั้นก็เอานี่ไปสิ ตอนที่ได้เพลทนี้มาก็ได้มาจากกิราติน่านั่นแหละ การเดินทางของฉันจบแล้วล่ะ มันจบเพราะว่าได้แพ้ให้กับเจ้า ได้รับ Spooky Plate เป็น plate ธาตุ Ghost ครับ อ่าอันสุดท้าย เรียบร้อย ตอนนี้เจ้าก็มี plate ทั้งหมดแล้วนะ ฮะ เซเลติก้าฟลุตกลายเป็นอาซูรี่ฟลุต นี่มันอาซูรี่ฟลุตนี่นะ อาเซอุสต้องการจะพบเจ้าอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นเหตุผลที่เจ้าถูกส่งมาที่โลกนี้ ความต้องการของฉันสุดท้ายกลายเป็นเจ้า ยอมรับไม่ได้จริงๆที่เจ้าจะได้เป็นคนจัดการกับอาเซอุส สักวันฉันจะเป็นคนไขปริศนาโปเกมอนในฮิซุยให้ได้ แล้ววันนั้นฉันจะได้ไปยืนต่อหน้าอาเซอุสและจัดการมัน ไม่ว่าจะกี่เดือนกี่ปีคอยดูฉันละกัน ร้ายจริงๆเลยเจ้าโวโลนี่ เป็นจอมมารตัวจริงเลยเนี่ย quest สุดท้ายครับเทพแห่งโปเกมอน อ่ะตรงนี้ จะเล่นอ s ซูรี่ฟุตไหมแน่นอนอยู่แล้ว มา ฉากจบครับ ในที่สุด ฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ อะไรกันเนี่ย มือถือดัง ข้อความเข้า Seek out all Pokemon เฮ้ย อาเซอุสยังไม่ยอมให้เข้าพบครับ ต้องไปจับโปเกมอนให้ครบทุกตัวก่อนครับ งานหยาบแล้ว โอเคต้องไปหาโปเกมอนให้ครบก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกสวัสดีครับ